ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร มีคลินิกอภัยสันตา ให้บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เพื่อรักษาและดูแลสุขภาพของดวงตาโดยเฉพาะ ประกอบด้วยหัตถการบ่งต้อด้วยหนามหวาย และการพอกตาสูตรยาเย็น ที่เป็นภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน บ่งต้อด้วยหนามหวายจะทำการรักษาที่หลังผู้ป่วย โดยไม่ยุ่งกับดวงตาแต่อย่างใด โดยการใช้หนามหวายขมบ่งที่บริเวณแผ่นหลัง เพื่อรักษาอาการต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน และยังสามารถช่วยแก้อาการผิดปกติทางตา เช่น เคืองตา แสบตา น้ำตาไหล ปวดตาจากการจ้องจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ โดยหนามหวายขม มีสรรพคุณทางยาคือรักษาโรคผิวหนัง ช่วยลดอาการอักเสบได้ มีรสขมและเย็น มีรูปทรงกรวย เหมาะต่อการดึงเส้นใยออกมาได้ง่าย หลังจากทำการคัดเลือกแล้วจะนำมาล้างทำความสะอาดและนึ่งสเตอไรล์ฆ่าเชื้อก่อนนำมาทำหัตถการ
ค่ะวิธีการรักษานะคะ คนไข้นะคะ เตรียมของมาไหว้ครูก่อนนะคะอันดับที่1นะคะ เตรียมของไหว้ครูนะคะ เราจะมีกล้วยนะคะ กล้วยหามนะคะ กล้วยดิบกล้วยน้ำว้าหามนะคะ1หวีนะคะ เทียนน้ำมนต์1เล่มนะคะ แล้วก็เงิน 12 บาทเท่านั้นค่ะ ในการบูชาครูในการบ่งต้อค่ะ เราจะทำการรักษาทั้งหมด 3 วันติดนะคะ วันแรกนะคะ เราจะเปิดจุดก่อนนะคะ วันที่2นะคะ เราจะทำการดึงใยต้อนะคะ วันที่3นะคะ เราจะดูว่ามีใยเพิ่มเติมไหม แล้วก็เราก็จะดูปากแผลด้วยนะคะ ว่ามีเศษหนามเศษอะไรไหมทำความสะอาดปากแผลค่ะ แค่นั้นเองค่ะ
ผู้ป่วยที่มารับบริการส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่เริ่มมีอาการเล็กน้อย เช่น ต้อลม ต้อเนื้อ ตาพร่า แสบตา คันตา น้ำตาไหล และยังไม่ได้รักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน เนื่องจากมีความกลัวที่จะต้องผ่าตัด หรือเป็นคนไข้ที่แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่วินิจฉัยให้ผ่าตัด แต่จะมีอาการที่สร้างความรำคาญและกระทบกับชีวิตประจำวัน และเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยบางรายที่ไม่สามารถรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันได้ซึ่งผู้ป่วยยินยอมให้การบ่งต้อเป็นทางเลือกในการรักษาอีกทางหนึ่ง
พอมาได้รักษาที่นี่ ตาก็ไม่แดงแล้วก็ไม่แสบนะคะ แล้วเนื้อเยื่อที่อยู่ในตาก็หดถอยลงมาเรื่อยๆอะค่ะจนเหมือนจะเป็นปกติแล้ว แต่ก่อนนี้ตาเนื้อเยื่อมันจะเข้าไปอยู่เกือบจะถึงตาดำเลยอะค่ะ ตอนนี้มันหดมาเหลือน้อยแล้วอะค่ะ อ๋อเราเป็นคนทำงานหนักนะคะ แล้วเราไม่อยากไปเสียเวลาอยู่กับการไปแพทย์ปัจจุบันนะคะ เขาต้องอย่างน้อย3 เดือน ห้ามทำงานหนัก ห้ามยกของหนักอะไรเงี้ยค่ะ อย่างนี้แค่15 วัน ถือว่าเราก็ดูแล ตาเราได้ตัวเราเองก็น่าจะหยุดได้ คือใช้เวลาไม่นานนะคะ
นอกจากนี้การพอกตาสูตรยาเย็นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยดูแลสุขภาพของดวงตา ซึ่งยาพอกประกอบด้วยสมุนไพรพื้นบ้านที่มีฤทธิ์เย็น เช่น ฟ้าทะลายโจร บอระเพ็ด เพื่อบรรเทาอาการปวดกระบอกตา ในทางการแพทย์แผนไทยเป็นอาการของธาตุลมและธาตุไฟที่กำเริบขึ้น การใช้ความเย็นจะช่วยทำให้เส้นเลือดหดตัว การไหลเวียนของเลือดลดลง ลดบวม ลดการอักเสบ ลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อและสามารถลดความปวดได้ในระดับหนึ่ง สำหรับผู้ที่สนใจคลินิกอภัยสันตาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าบัวจังหวัดพิจิตรเปิดให้บริการบ่งต้อด้วยหนามหวายเดือนละ1รอบ รอบละ3วัน ส่วนการพอกตาสูตรยาเย็นเปิดให้บริการทุกวัน ทั้งนี้การบ่งต้อด้วยหนามหวายถือเป็นการแพทย์ทางเลือกในการช่วยบรรเทาอาการทางตา ซึ่งที่ผ่านมามีการเก็บผลงานวิชาการ งานวิจัยนำเข้าสู่ระบบบริการสาธารณสุข จนวันนี้ถูกเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่พบรายงานอาการข้างเคียงร้ายแรงจากการบ่งต้อด้วยหนามหวาย